ดูแทรคยางรถเกี่ยวขนาดใหญ่นะครับ เป็นของเก่าญี่ปุ่นมา ตัวนี้เป็นรถเกี่ยว ของเก่านอกนะครับ สภาพสวยเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ มาดูขนาดของยางนะฮะ ขนาดความกว้าง 500นะ นี่เบอร์ยางนะครับ เบอร์ยางอยู่นี่นะครับ 500 คูณ 90 คูณ 53 ข้อนะครับ ตัวนี้ ชัดเจนถูกต้องนะครับ ฟันครบสมบูรณ์ สวยนะ 80-90% เลยตัวนี้ นะฮะ ดู วางซ้อนทับกันอยู่นะครับ มีของแน่นอนชัดเจน หามีคู่เดียวครับ เดี๋ยวพามาดูข้างนี้มั่งนะฮะ นี่นะ500 คูณ 90 NS คูณ 53 53 ข้อนะ ดูสภาพโดยรวมแล้วสวยเลย นะ วางซ้อนทับถมกันอยู่นะครับแท็กมีเยอะครับ แต่ว่าเบอร์ที่ตรงเบอร์นี้มีอยู่คู่เดียว นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรเข้าไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 นะฮะสอบถามรายละเอียดได้นะครับ มีเยอะครับแท็กยางมีเยอะ นะแต่ว่าหาเบอร์ที่ตรงกันเนี่ย ให้มันสเปคเดิมๆลงล็อกเนี่ย ตัวนี้มีอยู่คู่เดียว นะครับเหลือคู่เดียว ถ้าท่านสนใจก็ลองโทรเข้าไปสอบถามได้นะครับ โอเคนะครับ